ละ
วิเขาอ่านหนึ่งสามหกเราซื้อหนึ่งสามเก้า ตอน เขาอ่านหนึ่งสามหก หนึ่งสามสี่
ยกเถอะมันติดแล้ว
อ่ะลูก
เอากระทะน้ำมันกูไหม้กระเทียมกูไหม้
พริกไทยแล้วกันนะ
ปิดแล้วปิดแล้ว
อ่าแล้วเมื่อไหร่จะออก จากที่สักที
มา
กลับพื้นตะกอนกลับพื้น
เออกับพื้นก็ได้ไป
แอะ
เอ๊ะเกือบลืมเด้อ
โอเคแล้ว
เอ๊ะเขาอ่านสิ
ใจเย็นเกือบลืมเปิดน้ำใส่แล้ว ตั้งใหม่อีกรอบ
เยียบปากเยียบปาก
แล้วเขาตักไปแล้ว ตักไปแล้ว
แกงอะไรนู่นแกงแกง
แกงเขียวหวานนี่
แกงเห็ด
บอกที่ตลาดผักเลย
แกงเห็ดนี่
นี่นี่
ทำไมเหรอ
ก็เขาว่าแกงเขียวหวานนี่ มีสองอันเหรอ
อันนั้นแกงเห็ดที่ปลาย่างไง
ดูถูกเลย
แกงอะไรเลย
โอ้เพลงว่ายน้ำเล่นเลยสนุกจังเลยน่ะ
อันนี้ ลอง
ป่าเมื่อป่ามาไปไหน
ปลาหม้ออยู่ในตู้
ไม่พอดีหรอกแต่ว่า ใส่ได้ อะไรน่ะอ๋อ ป่าตัวตรงเจ๊ บอกหมดทุกคน แต่ว่ามีใครเชื่อ ไหน
นั่นไง
ก็ถูกแล้วมันเลย
เขาคุยอะไรกัน
ซื้ออะไร บอกว่าเลย
ข้าวกับน้องจะได้ทำงาน ยาเนี่ยเด้อบอกเอาเด้อ
พวกนี้หยอดน้ำน่ะ
เก็บทีเดียว แค่นั้น รู้ทีเดียว
ไม่หยอดน้ำ
รู้ทีเดียว
นอนไปเรื่อย
มึงจะจิ๊กกูเหรอเอออีอีเออเอออีหน้า
พี่แพทเอ้ยคุยกับน้องแพทนางงามสัญญา
จิ๊กจริง
กาแฟ
มีหนาวท้องอ่ะที่ห้านี่แล้วแบบนี้
กินไข่ต้มไหม เอาสิ
แซ่บเหรอแพง
ขนมไหล
กินกินแกงหน่อยละ อร่อยไหม
ซื้อมาใส่บาทไปใส่ไปแล้ว
ครับใช่
ออกไปย่างมากเลยนะ มึงว่ากูจะกล้าเชื่อกูมาทะเลาะกันมึงแน่
กินก็กินกินได้แต่เอาก่อน
มึงบ่นอะไรนักหนาเนี่ย
บอกมันกินเบิ่งคือ เขากินจะเดี๋ยวเขาต้องเสียเลย กินข้าวแล้วกินนมตามอ่ะเป็นชุดละ
เข้า
กินข้าวเหนียวเหรอ
เฮ้ย
แล้วอันนี้ของใครมาวางไว้ตรงโต๊ะ
ก่อนแล้วข้าวเหนียวมันจะไหน
นี่หนูก็ลามไปเนี่ย
เอ้า
เนี่ย
เมื่อวานแอนทำไมล่ะ
ให้ไปลามไป
ไม่ใช่ของแพง
นั่นนะ
เอาเหรอ
ทำไมเนี่ย ต่อแถว อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอา
เดี๋ยวไปจับผมกัน